หาเห็ดพี่น้องหาเห็ด เห็ดผึ้งตับเต่าจ้า เห็ดผึ้งพี่น้องเห็ดผึ้ง เมื่อวานมาได้เข้าป่าเห็ดผึ้ง เพราะว่ามา ซุมื้อก็บ่ได้ ก็เลยบ้ามือ ให้ดอกหนึ่ง อันนี้สองดอก เป็นคู่เลย คือบ่ออกเต็มเลยอ่ะ เมื่อวานไม่ได้มา เพราะว่าเมื่อซืนได้ดอกเดียว เลยไม่มา ตับเต่าจ้า คู่บ่นี่ คู่ไหม คู่อยู่ไหน พี่น้องว้าว เห็ดเผิงพี่น้องเห็ดเผิง โอ้พุ่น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 โอ้มัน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 แล้วมันแล้ว วันนี้เก็บเห็ดตับเต่านะจ๊ะ เมื่อวานมันนี่ได้ดอกหนึ่ง ก็มันซืน เมื่อวานมันนี่มาวันนี้ เมื่อวานเก็บเห็ดขม เมื่อวานเก็บเห็ดขมนะจ๊ะนี่ เออข้าเอียง เราอยู่ในองค์ไม้นะจ๊ะ วานไปเบิ่งทางหนึ่งอยู่แต่ว่าน้ำท่วม น้ำท่วมแล้ว สามมีอีกไหมเนี่ย แม่ครูบอกวันนี้เคยได้แต่ดอกเดียว มีคู่บ่ มีคู่บ่นี่ <coughs> สุดแขน สุดแขน สุดแขนอย่าหักเด้อ โอ้ย เอายากแท้ สุดแขน โอ้ย น้ำ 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 น้ำในหัวเข่า โอ้ย
ไปต่อที่ป่าเห็ดขมจ้า
ดอกหลงดอกเหลือ มีอีกบ่ สวยงาม โอ้ย อยู่นำพังแท้ อยู่นำพังแท้ อุ้ย สองตัวนี้ อุ้ย แตก สวยงาม ดอกสวยแฮง แต่ละบ่อนบ่คือกันเด้อ บ่อนดอกบานดอกแห้ง สวยมาก อืม หัก
สิกลับแล้วพี่น้อง เห็ดบ่ค่อยมีเนาะค่ะ อันนี้ถือไว้ได้หลายเด้อนี่ มาเล็มนี่ เห็ดเผิ้งก็ประมาณโลหนึ่ง เห็ดขมเบาแฮงสิบ่ฮอดดอก พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หมานๆ จ้า สวยงามมาก